เพื่อนๆค่ะ ยายพามาถ่ายส้มโอนะคะ ส้มโอในสวนยายนี่แหละจ้ะ ยายเพิ่งมาเดินดู ว่าเขาแก่หรือยังจ้ะ เห็นไหมคะดกมากๆเลยค่ะส้มโอพันธุ์ พันธุ์ขาวใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะ ดกมากเลยค่ะนับแล้วน่าจะประมาณเกือบหกสิบลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ ดกจริงๆค่ะ คงจะอีกสักเดือนนะถึงจะ ถึงจะทานได้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ มุมก็สูง เป็นพันธุ์ที่ดกค่ะ ลูกใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ ในสวนยายนี่แหละค่ะพอดีพ่อตาเขามาตัดหญ้า โอ้ยจะมาดูส้มแน่ส้มโอ ส้มโอดกใช้ถึงอีหลีเด้วะสัน ดกจ้ะเพื่อนๆ อือดูข้างล่างสิคะเพื่อนๆจ๋า ส้มโอ พันธุ์ขาวน้ำผึ้งอันนี้น่าน่าจะใกล้แล้วเนาะเพื่อนเนาะ จ้ะ สะออนน้ำบ่จ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นแต่ต้นนี้นะนี่นะ ลูกบักใหญ่เลยจ้ะเพื่อน อืมดูข้างล่างก็ลงข้างล่างจ้ะเพื่อนๆดูสิคะ อ่อนซ้อนกับย้ายบ่จ้ะสะอ่อนน้ำบอ ที่มีลูกแล้วก็ก็มีขาวน้ำผึ้งต้นเดียวนี่แหละจ้ะนอกนั้นก็ ยังไม่ให้ลูก ต้นนี้ดกจริงๆค่ะ นะคะ เพื่อน เป็นไดเป็นได <laughs> เออยายจะขึ้นให้ดูนี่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  นี่จ้ะเพื่อน ลูกลูกน่าจะเป็นโลนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูลูกนี้ สะอ่อนน้ำย้ายหลุดจ้ะ ปูนข้างบนปุ่นกระไหลค่ะปูนข้างบนนู่น เดี๋ยวยายจะต้องให้น้ำแล้วแหละกลัวจะไม่ เอ่อ เอ่อเต็มที่อร่อย นะคะ ต้องมาให้น้ำเขาอีกทีนึง จ้ะซ้อนน้ำย้ายหมดจ้ะ สะอ่อนนะจ้ะ โอ้ลูกนี้เพื่อนค่ะ หวังว่าได้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากที่มาชมคลิปนะคะ สวัสดีจ้า